คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่อง ขอบคุณครับเพ ซึ่งในวันนี้กองถ่ายต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เลวร้ายจนทำให้การทำงานนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากสร้างความโกลาหลจนทำให้ทุกคนต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือขนของหลบฝนกันจ้าละวัน
เป็นจังไดอะน้องจึงได้ฝันได้ฝัน
แต่อาจจะยกเว้นใครบางคน ที่ไม่ยอมออกมาจากโลกส่วนตัวของตัวเอง อารมณ์สุนทรีตลอดเว เอะ พี่ปอคะ นี่ใจคอจะไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับใครเขาบ้างเลยเหรอคะพี่ เอ คุณผู้ชมคะ เมื่ออ้ำอธิชาติผู้เป็นอีกหนึ่งพระเอกของคู่เดือดเล็งเห็นแล้วว่าพี่ปอนั้นนะดูจะไม่สนใจสภาพแวดล้อมมั่งเลย อ้ำนั้นจึงต้องเข้าไปตักเตือนพร้อมกับแสดงให้เห็นว่าการมาทำงานในกองถ่ายนั้นนะจะต้องเอาจริงเอาจังกับการทำงานอย่างไร
เอาตอนนี้
การล้างผลาญความเก็บกดของพวกเรา
ตายตาย เข้าทำนองต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมมันซะเลยพี่ปอเนี่ยเขาแค่โยกหัวนิดหน่อย แต่อ้ำเนี่ยเล่นโชว์สเต็ปแดนซ์ให้ดูแบบไม่อายฟ้าอายดินกันมั่งเลย ขนาดตอนซ้อมก็ยังไม่ไหวที่จะเต้น เอะอ้ำคะ ไม่ไปสมัครเป็นแดนเซอร์นักร้องสาวค่ายแถวแถวอโศกซะเลยล่ะคะ อ้ำ